ฟ้าวหลายเนาะ เพราะว่าเลิกงานแล้ว ขึ้นฮอดเขาเนาะก็สิไปหาเขา เลิกงานแล้วก็สิเขียวคืนไปเด้ มันอดบ่ได้เนาะมันคิดฮอดแฮงเนาะ ก็เลยฟ้าวย่างจำบึดจำบึดเลย การเดินทางก็สิ เดินทางด้วยรถไฟเนาะพี่น้อง พุ่นแหละไปฮอดก็สิประมาณ สี่ทุ่มเนาะเพราะว่า เวลาเดินทางใช้เวลาเดินทาง สามชั่วโมงกว่า เปลี่ยนรถไฟเทื่อหนึ่ง สาวตุ้มก็เลย ฟ้าวย่าง เสียงหันใจก็สิหืดหาดหืดหาดนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าสิไปพ้อเขาเนาะ <laughs> ตื่นเต้นหวาดเสียวเนาะ ไว้ก็สิโรแมนติก เพราะว่าใบไม้มันเปลี่ยนสีเด้ ก็สิ มีสีเขียวสี เหลืองสีแดงสีสิวสีแฮนเฮ้ย ก็สิโรแมนติกอย่างคักสาวตุ้มก็สิ ถ่ายคลิปวิดีโออาจสิไลฟ์สดก็ได้เด้อ ให้พี่น้องได้เห็นนำ ว่า ให้เห็นเขานำนะว่า ว่าเขาเป็นเช่นไรนะ <laughs> มีความตื่นเต้นหวาดเสียวนำสาวตุ้มบ่ เอ้ยรับรอง ความโรแมนติกเนาะ แต่ว่าอากาศเย็นอย่างรุนแรงเด้อพี่น้อง อยู่ไกลเขาก็สิอุ่นเด้ เลือดก็สิสูบฉีดว้ายแล่นขึ้นแล่นลง บ่อยากพาก ถ้าเบิ่งตอนต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปพ้อเขาแล้วเราก็สบายใจ เมาเหล้าไม่เท่าไร มันหนักใจมาเมารัก <laughs> ฟ้าวย่างบึดจำบึดพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่น ไปเจอเขาแล้วเราจะเป็นเช่นไร รู้สึกเขินอายหน้าแดงจึ่งขึงตา เลือดลมสูบฉีดเด้เพิ่น ไป แล้วเจอกันว่าสาวตุ้มจะไปเจอเขาแล้วจะเป็นเช่นไรเนาะมันลุ้นกันพี่น้องจ๋า <laughs> ตื่นเต้นหวาดเสียวได้พี่น้อง บอนยุบยุบอยู่ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยบอนยุบยุบ <laughs>